เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเน็ตไอดอลสาวคนดังอย่างหนูรัตน์ธิดาพรชาวคูเวียงค่ะ หรือว่าตอนนี้เธอได้มีการไปเปลี่ยนชื่อเล่นใหม่เป็นน้องเฮเลนค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในชีวิตของหนูรัตน์นะคะ นั้นเจอกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเธอก็สามารถฝ่ามันมาได้ค่ะ และล่าสุดค่ะทางด้านหนูรัตน์นะคะ ได้มีการไปทำศัลยกรรมใบหน้ามาใหม่ค่ะ ซึ่งคราวนี้ก็ได้ไปทำผ่าตัดเลื่อนขากรรไกรค่ะ พร้อมกับจัดฟันเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านหนูรัตน์นั้นสวยเกาหลีเกาใจแล้วก็เป๊ะปังสุดๆเลยค่ะ ว่าแต่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเน็ตไอดอลสาวหนูรัตน์ธิดาพรค่ะ หรือว่าปัจจุบันเจ้าตัวได้เปลี่ยนชื่อเล่นเป็นเฮเลนแล้วค่ะ ที่โด่งดังมาจากการเป็นดาว TikTok นะคะ จนได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงภาพยนตร์หรือว่ารับรีวิวสินค้าค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านหนูรัตน์เป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลกับความสู้ชีวิตค่ะ ฝ่าฟันกระแสดราม่าต่างๆ มาแล้วแบบนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดทางด้านหนูรัตน์ธิดาพรค่ะ ได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมใบหน้าอีกครั้งค่ะ โดยในครั้งนี้เธอได้ผ่าตัดเลื่อนขากรรไกรค่ะ แล้วก็มีการจัดฟันแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าค่ะ ตั้งแต่กำเนิด ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านหนูรัตน์ผ่าตัดไปเพียงแค่วันเดียวค่ะ เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพใช่ไหมคะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นหน้าสวยแล้วก็โครงหน้าเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยค่ะ จนเกือบจำแทบไม่ได้เลย แม้ใบหน้าจะยังบวมอยู่แล้วก็มีแผลผ่าตัด แต่ก็ต้องบอกเลยว่าแววความสวยความปังนั้นมาแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะ ทางด้านหนูรัตน์ก็ได้ออกมาเผยภาพใบหน้าล่าสุด ยิ่งทำเอาหลายๆ คนนั้นตกใจในความสวยของเธอเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากคราวนี้ค่ะ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปออกแนวหวานละมุนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ กลายเป็นสาวเกาหลีกาวใจแบบสุดๆเลย โดยทางด้านหนูรัตน์ค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า น้องเฮเลนหน้าคนใหม่ สาวเกาหลี สวยแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตที่เห็นนะคะ ก็ได้เข้ามาชื่นชมในใบหน้าใหม่ของเธอกันเพียบเลยค่ะว่าสวยสวยมาก สวยเกาหลีมาก และงานนี้ค่ะ เธอก็ได้บอกว่าให้รออีก 3-5 เดือนนะคะ ใบหน้าของเธอนั้นจะยิ่งเป๊ะปังแล้วก็เข้าที่มากกว่านี้อีกค่ะ